สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องดีพร้อมฟาร์มฮักค่ะ โอ้ย ปานเพชรเอ้ย ปานเพชร ปานเพชรเอ้ย ขักเก่งหุ่น พอคุ้มฝูงของเขากันเลย จักจับสัตว์ได้บ่ได้ดอก เอาอย่างเดียว <laughs> ปานเพชร ลูกเขาน้อยอยู่แหม ลูกเขาน้อยอยู่ <laughs> แม่เงิน น้ำห้อยแม่เงิน ตอนนี้เวลาประมาณ อ่า ห้าโมง สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีเนาะจ้ะ บรรยากาศในการปล่อยควายไล่ทุ่ง กำลังสิอิ่มแล้วนี่ เดินหน้ามา เดินหน้ามา ได้นอสมปรารถนา บรรยากาศกะ กำลังพอดีจ้ะ ช่วงนี้บุดแล้ว ห้าโมงกว่าไปนี่ กลางวันกะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด องศาค่ะ ของอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย เบิ่งสาวน้อย น้องใบเฟิร์น ลูกของเจ้าไม้ค่ะ พี่น้องท่านอ่าผู้ใดสนใจค่ะ อยากจะ มาเบิงมาสอบถามกับมาได้เด้อค่ะ อยู่มีเปิดแบงอยู่ค่ะ ประมาณสามสี่สี่โคมนี่แหละค่ะ เอาไปพัฒนาต่อยอดกันจ้า อ่า ความสูงของแม่เนาะก็จะอยู่ที่ร้อยสามสิบสาม ร้อยสามสิบห้าประกันไว้ค่ะ มาเบิ่งได้เด้อค่ะ มีสาวน้อยเปิดแบงอยู่สาม สามตัวนำกันจ้ะ อยู่แบ่งให้อยู่ เลี้ยงบ่ไหว <laughs> มันแรงจ้ะ กะ ก็จะพัฒนาไปอยู่ค่ะ ก็จะเก็บไว้อ่าสำหรับแม่บอกร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบสามค่ะ ก็จะเหลืออยู่ประมาณสี่โคมนี่แหละเนาะ แล้วก็มีแม่ม้านท้อง ที่จะคลอดปีหน้านี่ค่ะ อยู่อีกสองแม่ค่ะ นอกนั้นอยู่แบ่งเด้อจ้ะ อ่า พี่น้องผู้ใดสนใจอยากมาเที่ยว มาเที่ยวมาเยี่ยมชมฟาร์มกะ ฟาร์มเปิดซุมื้อค่ะ อ่า พิกัดค่ะตั้งอยู่ที่ บ้านแสงดาว ตำบลหนองหญ้าปล้อง อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลยค่ะ อ่า เส้นทางหลักกะนาดอกไม้เมืองแบง เข้าได้สามสี่หม่อง เข้าได้เบิดค่ะ ถ้าพี่น้องมาจากทางชุมแพขอนแก่นก็เข้าทางโคกขมิ้นนี่ค่ะ ก็จะผ่านมาทางเมืองแบงค่ะ เลยมาอีกสักสามกิโลก็จะถึง อ่า ที่ตั้งของฟาร์มค่ะ หรือถ้าพี่น้องมาแต่ทางหนองบัวค่ะ เอราวัณค่ะ ก็เข้าทางนาดอกค่ะ มาอีกก็ประมาณสามกิโลคือกันค่ะ จะถึงฟาร์ม คันไปมาบ่ถึกเนาะค่ะก็โทรมาได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด ศูนย์ ห้า อ่านี่ก็เป็นเชิงอนุรักษ์ค่ะ และพัฒนาควายไทยจ้ะ อ่าประวัติการเลี้ยงก็อยู่อยู่เริ่มอ่าจัดตั้งโรงเรือนนะคะ ขึ้นเก็บควายเข้ามาก็อยู่ที่พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ ต้นปีพอดีค่ะเฮ็ดโรงเรือนอ่าปลายปีหกห้าก็คือธันวาค่ะ วันที่บ่แน่ใจว่าสิบเอ็ดนี่แหละค่ะ เริ่มได้จัดตั้งโรงเรือนค่ะ ขึ้นโครงแรกก็ตีไว้แค่สี่สี่ห้องค่ะ เก็บควายเก็บควายเข้ามาก็สองแม่ค่ะ ที่นี่ก็เลยเว้าไปเว้ามาว่าเออ มันพอกระเทินเราอยากพัฒนาเราเอามาให้มันเต็มคอกซะ มีประมาณหกห้องค่ะ ต่อไปต่อมาจากสี่เป็นหกก็เลยเก็บแม่แม่ควายเข้ามาเรื่อยๆค่ะ จนได้หกตัวเต็มแล้วก็มาช่วงปีที่สองประมาณกุมภาค่ะ แล้วอ้อยอีกก็ไปซื้อมาอีกค่ะ จนได้สมาชิกเพิ่มมาเป็นสิบเอ็ดตัวค่ะ แล้วก็ได้มาออกแม่แพร่ลูกเมื่อธันวาหกหกเมื่อกี้ค่ะ ฮอดมกราหกเจ็ดปีนี้ค่ะ รวมทั้งสิ้นก็ได้ลูกน้อยค่ะห้าตัวค่ะ แล้วก็น้ำมันนั่นก็คือท้องอีกแล้ว ผสมอีกแล้วค่ะ กับเจ้าปานเพชรพ่อพันธุ์คุ้มฝูงอยู่นี่แหละค่ะ เพราะว่าอยู่มีพ่อคุ้มฝูงเนาะค่ะ มันก็เลยง่ายนะคะเจ้าปานเพชรกำลังจะออกไป ไปลูก ตัวใดกินอิ่มแล้วไป เข้าคอกเด้อไปกินน้ำแล้ว ไปไปแม่สวย ดารา ดาราเอ้ย บรรยากาศยามมื้อแลงก็จะประมาณนี้จ้ะพี่น้อง อากาศดีช่วงเวลาห้าโมงครึ่งฮอดหกโมงนี่ค่ะ มันเย็นสบาย <laughs> หยอกแม่ <laughs> แม่เพิ่นเป็นสัตว์จ้ะ ลูกเพิ่นได้อ่าผสมแล้วล่ะค่ะ น่าจะ แม่แม่เมื่อกี้คือแม่ดาราเนาะ แม่ดาราแล้วก็ผสมวังเดือนกุมภานั่นค่ะ ก็จะท้องกันเบิดแล้วล่ะค่ะนี่ งามตาคือทับไว้ตัวแรกเลยค่ะ พี่งามตาเป็นสาวน้อย ฟัดน้ำนม ทับไว้ตัวแรกเลยก็น่าจะ อยู่ที่อ่าสามเดือนแล้วค่ะ เพราะว่ามื้อที่คุณหมอเขตมามาสาวนั่นมันได้เจ็ดสิบเจ็ดสิบเก้ามื้อเนาะ มื้อมื้อสงกรานต์วันที่สิบสามเมษาอย่าเฮ็ดกันลูก ปรารถนาไปได้น้อเอาปรารถนาไปเข้ากันเด้อ เอาปรารถนาไปมัดก่อนหมู่ขิดเพิ่นเป็นแม่สาวท้องแรกค่ะท้องแก่แล้ว แต่ว่าอั่นหมู่น่ะเฮ็ดดีดีจ้ะ ควายเฮามาแต่หลายหม้องหม้องหลายบ่อนจ้ะพี่น้อง อยากขิดอยากซนกันแหน่อยู่ค่ะ แต่ว่าบ่เฮ็ดเจ้าของ กะติดต่อแมคโครละค่ะ มาซอยขุด <laughs> ลอกคลองเพิ่มค่ะ เพราะว่าน้ำร้อนเด็กน้อยบ่ใครอยากลงเบิ่งเอาจ้ะ <laughs> น้ำร้อนค่ะบ่ลงจ้ะ อุณหภูมิ สี่สิบเอ็ด องศา ไปเข้าคอกเลย คอกคอกอย่าสนกันเด้อ เอาปรารถนา เอาปรารถนาไปลอกก่อน พี่มังกร มังกรลงน้ำกับแม่ นี่ค่ะแปลงหญ้าของอิว อันไปถามหลายๆคนเพิ่นบอกค่ะ สู้แพงโกล่าบ่ได้จ้ะพี่น้อง อยู่ไปน้ำหาหญ้าในอยู่ก็ได้เมล็ดมาเพาะแล้วเด้อค่ะ กะยาวแล้วพอตัดละค่ะ แล้วก็หว่านมันอิสราเอล เพิ่นก็ว่ามันบ่ปานใดค่ะ บ่ทนต่อสภาพความแล้ง แม่เงิน เอาควายเข้าคอกจ้ะพี่น้อง แม่เงินคือบ่เข้าคอก สนหมู่เด้อ เงินเอ้ย มีพ่อคุ้มฝูงก็ดีไปอีกอย่างค่ะ เพราะว่า เขาบ่ได้จับสัตว์เขาคือเก่าค่ะ เขาสมกันเองเลย นอกจากว่าเขาสิเซาอยากได้สายนี่ คือปานเพชรเป็นลูกของเบิ้มพันล้าน พ่อเบิ้มพันล้านค่ะ เอาแลนเฮ็ดหยังบัดเนี่ย อย่าแลนลูกอย่าแลน เพชร เพชรติดสัตว์ <laughs> เพชรติดสัตว์กับแม่เงิน น้ำดมน้ำดอมเขาอยู่ บางโตกินน้ำหิวน้ำไปกินน้ำ แต่เขาบ่ลงค่ะน้ำมันร้อนค่ะ เขาติดต่อเอาแมคโครค่ะมาซอยเกษตรอ่ะคนละครึ่งค่ะ สองพันห้า ตามโครงการนโยบายหลวงซอยเนาะจ้ะ นี่ บ่อน้ำมันตื้นเขิน เบิ่งก่อนบ่ได้มาสังเกตจากเทื่อค่ะพี่น้อง ว่ามันอาจจะมีแมงอิหยังเกาะ หรือหอยคันคือเพิ่นว่าน่ะ ควายเฮาเลยบ่ค่อยอยากลงสระจ้ะ คันเขาอยู่เขาสิมา <laughs> เนี่ย บวกน้อยๆนี่ญาติกันลงจ้ะนี่ เด็กน้อยก็มักหลาย เขารู้เนาะว่าหม้องใดเย็นนี่เห็นบ่ค่ะ มันก็สิเริ่มตีบริเวณออกเอง เฮาบ่หากะตะได้ขุดยากค่ะ นี่เขาสิมาตีบริเวณออกเอง เอาแมคโครมาขุดก็จะขยายด้านข้างเลยล่ะค่ะเพิ่ม แล้วก็ขุดยาวไปฮอดปล่องประตูพุ่นค่ะ ก็สิได้สระที่มีความกว้างออกอีกค่ะ พอดีล่ะเขาจะได้ปล่อยโซลาร์เซลล์ใส่ง่าย ท่อเฮาสายเฮาบ่ถึง สายสายเฮาถึงประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ บรรยากาศดีๆเลยค่ะพี่น้อง บรรยากาศดี แต่ว่ายามมื้อแลงก็นอนยากอบอ้าวค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นมื้อใดว่างๆก็จะมาเอาบรรยากาศการปล่อยควายลงทุ่งจนถึงการเอาควายเข้าคอกให้เบิ่งให้ชมกันค่ะ มื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ